DXC Digital Cross Connection นะครับ colon C F G set payload type เก้า ห้า หนึ่ง สิบ G E LAN นะครับ เก้า ก็คือ สล็อตตัวนี้นะครับ ต่อไป ห้า ตัวนี้ก็คือ port นะครับ logical ตัวนี้นะครับ port ห้า T X X หนึ่ง นะครับ ซึ่ง port ห้าเนี่ยจะ cross ไปได้แค่ out หนึ่ง หรือ out สอง นะครับ ข้ามมา สาม สี่ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือที่เขาออกแบบอย่างนี้ก็คือจะเป็น splitter ออกไป out นะครับ ส่วนขารับก็เรียกว่า in มาหา T X เนี่ยจะเป็น optical switch นะครับ เลือกรับนะครับ กรณีที่เป็น S N C P นะครับ ไว้คุยกันคราวหน้านะครับ ก็คือการเซตก็คือเซตตัวนี้ครับ เสร็จแล้วก็ enter เข้าไปนะครับ เป็นอัน ทีนี้ต่อไปจะเป็นการ view นะครับ การดูข้อมูลก็คือ colon C F G get payload type นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดู slot port ศูนย์ก็คือไม่ได้ระบุว่าเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนศูนย์ข้างหลังเป็น path ก็คือนะครับ เมื่อเรา enter เข้าไปนะครับ ก็จะได้ข้อมูลตอบกลับมาจากอุปกรณ์นะครับ ก็เป็น board I D คือสล็อตเก้านั่นเองนะครับ ส่วน port ก็จะเป็น port ห้านะครับ path เนี่ยเป็นหนึ่ง payload ก็คือ สิบ G E LAN นะครับ กรณีที่ port สอง ก็คือจะเป็น OTU สอง อะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการดูนะครับต่อไป colon C F G add D X C นะครับ อันนี้เป็นการ cross connect นะครับ เป็น unidirectional คือ cross ไปข้างเดียวนะครับใน Navigator ครับ ก็ enter เข้าไป ก็คือตัวนี้นะครับ บรรทัดนี้ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง path port ห้า ตัวนี้นะครับ ก็จะ cross ออกไปตัวนี้เป็น out นะครับ ส่งออกไปในจบหนึ่งบรรทัดนะครับ ต่อไป colon C F G add D X C เก้า หนึ่ง นะครับ เป็นการ cross กลับมานั่นเองจาก card line นะครับ มาออก drop ตัวนี้ port ห้า ตัวนี้ เป็น unidirectional นะครับ ก็คือตัวนี้สังเกตนะครับ ตามเส้นเนี้ยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าเว็บ L C T อาจจะเป็น bidirectional แต่ Navigator ต้อง unidirectional นะครับ ทีละบรรทัดเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มา view นะครับ หรือว่า get ดูนะครับ cfg get dxc all นั่นเองนะครับ เมื่อ enter ไปนะครับ อุปกรณ์ก็จะตอบกลับมานะครับ source board ตัวนี้ port ห้า เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไปกลับนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า time slot เนี่ยแปดนะครับ ODU สอง time slot แปด แปด time slot นั่นต่อไปกรณีที่เป็นการ์ด แอล ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ colon cfg add dxc นะครับ กรณีนี้คือ slot สาม port สามนั่นเองครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ออกไปเอานะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับหนึ่งบรรทัดก็คือ cross จาก อาร์ เอ็กซ์ รับสัญญาณมานะครับ cross ออกไปเอาฝั่ง ดี เอ็ม นะครับ ด้วย ODU สอง ตัวที่ หนึ่ง ก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อไป cross ขากลับก็คือ cross จากการ์ด line นะครับ port line นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง กลับมาที่การ์ดฝั่ง Client นะครับ ก็คือตัวนี้ in กลับมาที่ ที เอ็กซ์ ไปหาอุปกรณ์นี่ครับให้สังเกตนะครับ ODU สอง ตัวที่ สิบ ของ แอล ที เอ็กซ์ จะเป็น ห้าศูนย์ศูนย์ เอ นะครับ เป็นเลขฐาน สิบหก นะครับ ต่อไปเราก็มาวิวดูนะครับ cfg get dxc all enter เข้าไปนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์จากอุปกรณ์ส่งกลับมานะครับ สล็อตสามนะครับ พอร์ตก็คือสามนะครับ ถ้ากรณีที่เป็น ODU สี่ นะครับ time slot จะเป็น แปดสิบ time slot นะครับ ODU สอง จะเป็น แปด time slot นะครับ ส่วนตัวนี้คือ ถ้าเป็น หนึ่งร้อย จี หรือ ODU สี่ เนี่ยจะ time slot ฝั่ง line จะเป็น หนึ่ง นะครับ ตัวที่ หนึ่ง มีตัวเดียวนะครับ ทีนี้มาดูกรณีที่เป็น โอ ที เอ็น นะครับ มีการ์ด interface ต่างหากเป็นเช่น ที ที เอ็กซ์ นี่นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดไลน์ฝั่ง Optical นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง cfg add dxc slot หนึ่งนะครับ port ก็คือ ไอ พี หนึ่งสอง สมมติตัวนี้นะครับ Path ก็คือ หนึ่ง นะครับ ไปหาการ์ดไลน์ก็คือสล็อตสิบเอ็ด เป็น Optical นะครับ ODU สอง ตัวที่ สิบ ก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์ เอ ตัวนี้นะครับ ก็บรรทัด ถ้าบรรทัดนี้นะครับ เมื่อ enter ไปนะครับ ก็จะได้ cross connect port นี้นะครับ ไปอย่างนี้นะครับ จาก client interface ไปหา line optical D W M นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตอีกทีนะครับว่า ห้าศูนย์ศูนย์ เอ เนี่ยเป็นเลขฐาน สิบหก ของ ODU สอง ตัวที่ สิบ ในการ์ดไลน์ตัวนี้อ่าทีนี้บรรทัด cfg add dxc slot สิบเอ็ด optical หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ เอ นะครับ ODU ตัวที่ สิบ นะครับ cross มา interface line interface นะครับ ตัวที่ หนึ่ง นะครับ เหมือนว่าเป็นการ cross กลับนะครับ ก็คือตัวนี้จาก optical หนึ่ง cross กลับมาที่ interface สิบสอง logical นะครับ สิบสอง คือ logical แต่จริงๆ ก็คือ ที เอ็กซ์ สิบ นั่นเองนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทีนี้เราก็มาลองวิวดู cfg get dxc all นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ก็จะตอบกลับมาลักษณะนี้นะครับ source bot ไอ ดี เป็น หนึ่ง นะครับ interface เป็น สิบสอง logical นะครับ ODU ตัวที่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นี่เป็น default นะครับ แล้ว cross ไปไหน สิบเอ็ด optical ห้าศูนย์สี่ อันนี้คือ ODU สอง ตัวที่ สี่ นั่นเอง ODU สอง ตัวที่ ห้า ODU สอง ตัวที่ สาม นะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เข้าใจนะครับนะครับ สังเกตนะครับเป็น optical ถ้าเป็น optical เนี่ยจะมี ODU เริ่มต้นที่ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปจนถึง A นะครับดูตัวสังเกตตัวนี้นะครับ นี่คือการ cross หรือการ view ดูว่าใน logical หรือในแต่ละอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีการ config หรือ port เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่อุปกรณ์ที่ผลิตออกมานะครับ ก็สังเกตเอานะครับ แล้วก็ config ตามนั้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ โอกาสหน้าจะทำเป็น เอส เอ็น ซี พี มาให้ได้ดูชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับก็กดไลค์กดแชร์ Excel Telecom นะครับ แล้วก็พูดคุยนะครับ ส่งคำถามไปที่ Inbox ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ